สวัสดีครับพบกับผมแบงค์แพนเตอร์นะครับตอนนี้อยู่ในรายการ Panther Fight นะครับเราอยู่ที่อัญชิสารีสอร์ทนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพบกับมวยสากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับทางด้านขวามือชื่ออะไรครับ ก้องพระพาขอเสียงก้องพระพาหน่อยครับ เอฟ ซี เยอะนะครับคนนี้ ทางด้านซ้ายมือครับ วุฒิมาจากไหนครับ วุฒิบ้านขามขอเสียงนะครับ เอาครับเอาครับ เอฟ ซี พอๆกันครับรับชมความมันได้เลยครับนักสู้เข้าที่ พวกผมริมซ้ายครับพวกผมริมซ้าย เซฟแมน นักสู้พร้อม เวลา ชก ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอยู่ใจเย็นใจใจเย็นใจเย็น ชกเอา เบรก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 อย่าหมุนตัวอย่าหมุนตัวอย่าหมุนตัว อย่าหมุนตัว ชก เบรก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 หยุดหยุดหยุด เวลาเวลา นาทีบ้านนาทีบ้าน ชก อย่าเดินเดี๋ยวจะหมด เบรกเบรกเบรก ดีมากรุดดีมาก
เดี๋ยวครับใจเย็นครับเออหายใจลึกๆหายใจลึกๆ
อ่ามีเวลาอยู่นะมีเวลาอยู่นะ ยังไหวนะน้องไหวไหม อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปากแตกเลย
ของผมของผม พักได้พักได้ ชก หยุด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  ไปนะ เวลา นาทีครึ่งนาทีครึ่ง
ยืนแน่นยืนแน่นๆไม่ต้องเคลื่อนไหวเยอะยืนแน่นๆไม่ต้องเคลื่อนไหวเยอะ
เวลาเวลานาทีครึ่งนาทีครึ่งยังมีเวลาอยู่ชก
เออ
เบรกเบรกเบรก
ต่อยอย่างเดียวไม่ต้องเดินเยอะเดี๋ยวเหนื่อย ต่อยเลย โอ้ไม่ไหวแล้ว
มารักกัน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  มามามาบอกกล้องก่อนบอกกล้องก่อนบอกกล้องก่อน เป็นไงบ้างน้อง จุกพี่ จุกนะมันไหม อ้าวมาอีกนะโอกาสนะอ้าวทางด้านซ้ายอ่ะมันนะอ้าวดูแลกัน ตบมือให้คุณด้วยนะครับ